อ้าว มีเมนูหยังครับวันนี้
โอ้ สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้มีจิ๊นส้มเหียตี๋นครับ
อ๋อ
แคบหมูเหียซ้องครับ
อ๋อ อี้ก็อยู่ได้แล้วครับเนาะ
อี้ก็อยู่ได้แล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็น้ำป๋าเหียน้อยครับ
บ่ไปกินข้าวตังนอกตังปางหยังเขาวะ
ตะกี้เขาจวนไปกิ๋นลาบไก่อยู่ครับ
อ๋อ ยังบ่ไปอั้น
เขาหารกั๋นครับ
ก็ย้อนเขาหารกั๋นก็เลยบ่ไป
เออ เถิงเขาไปเขาก็ต้องเลี้ยงเขาอยู่ดีนะครับ กิ๋นง่ายๆ ครับผม
แล้วกิ๋นง่ายๆ วะเนาะ
ครับ
<laughs> ป๊นคาบป๊นมื้อไว้เนาะ
ป๊นคาบป๊นมื้อไปนะครับ กิ๋นง่ายๆ ครับ
แล้วเป๋นหีบเป๋นหยังบ่มีก็เป๋นน้ำหยังบ่นี่
เออ มีนี่ลอน่ะเนี่ย ลืมหาน่ะ
แก๋งหยัง แก๋งอ่อมหวา โอ้ มีแก๋งอ่อมกั๋นน่ะ
ดก นี่แก๋งอ่อมแหล
ฮะ
อ่อมแหล
อ่อมหยังวะ อ่อมแหลไหนล่ะ
เออ มันติดสำเนียงใต้มาหน่อย แก๋งสะแลครับ
อ่อมสะแล
ครับ
อ๋อ อ่อมแหล
อันนี้ของกิ๋นไปเจ๊าแล้วครับนี่
อ๋อ แล้วเอามากิ๋นมาตอนเนาะ
แม่กะลาแม่ตอน น้ำป๋าเหียน้อยครับ
ลาบไก่นี่ผมไปเนาะ
ไปครับ
ถ้าไปก็ตึงได้เลี้ยงอยู่ดีเนาะ
ไปก็ตึงได้เลี้ยงอยู่ดี แหละ กับว่าหารกั๋นนี่ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับผม
มา มา มา
ฮัลโหล นั้น ฮัลโหล โอ้ บ่ได้ยิน บ่ได้ยินอย่างนี้เสียงลมกะ
จ๋ำ
ฮัลโหล เอาน้ำเข้านาแล้วกะ ปี้หนาน ย่างเคี่ยวแคบหมูก่อนลอ อู้ฟังบ่ฮู้เรื่องนี่
เออ อะหยังวะ
ย่างเคี่ยวแคบหมูก่อน
โอ้ ครับ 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 เสียงมาเข้าโทรศัพท์อะ
เออ มาเข้าโทรศัพท์ เอาน้ำเข้านาแล้วกะ ปี้หนาน
เคี่ยวแคบหมูก็บ่ได้เนาะ โทรศัพท์มันฮู้เรื่องอยู่บ่